สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ เชคสเปียร์กล่าวไว้ว่า คนฉลาดไม่เคยร้องไห้หาสิ่งที่สูญเสียไป แต่เขาจะหาวิธีปรับแต่งแก้ไขความเสียหายนั้นอย่างร่าเริง